กัปตันโคล่า ฉันต้องการ อ่า ต้องการโคล่าในชีวิตคุณหรือไม่ กัปตันโคล่ากลับมาอีกครั้ง ถึงเวลายกโคล่าในมือขึ้น เราต้องการเพิ่มยอดขายโคล่าและทำให้แบรนด์ของเราเป็นที่รับรู้ในสวนสัตว์ของคุณมากขึ้น เพราะฉะนั้นช่วยสร้างตู้โคล่าเพิ่มขึ้น แล้วบริษัทจะได้จ่ายเงินให้ฉันให้มาหาคุณเพื่อโปรโมทเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพที่สุดในบรรดาเครื่องดื่ม เดี๋ยว เดี๋ยวอะไรนะ งง เครื่องดื่มที่ต่อสุขภาพที่สุด ยังไง ในบรรดาเครื่องดื่มทำลายสุขภาพ งงๆนะเนี่ย พอมีฉันอยู่กับคุณยอดขายของคุณก็จะเพิ่มขึ้น เด็กๆก็จะดื่มเยอะขึ้นและตายเร็วขึ้น อะไรอ่ะ สร้างตู้หยอดเหรียญ ตู้น้ำหยอดเหรียญสิบที่ อ่อ สิบที่เลยอย่างนั้นเหรอ มันจะมากไปหรือเปล่า ไหนมันมี quest เอมมานูเอล ทำแผนที่พันธุกรรม สร้างแผนที่จู ไม่ใช่ จีโนมหนึ่ง โดยได้รับสัตว์ทั้งหมดสิบ เสร็จสิ้น ไม่ให้อะไรเลยเหรอ อ้าว ยังคงงงต่อไปอย่างต่อเนื่องเมื่อเอมมานูเอลให้เราผสมสัตว์สองตัวเข้าด้วยกัน แต่ว่าในสวนสัตว์เราไม่มี ปริศนานี้ยังคงไม่ถูกไขอย่างกระจ่าง เพราะว่าเราเอาหมูมาจากไหน เราเอาเป็ดมาจากไหนเนี่ย ไม่นะ เรายังเล่นอยู่ในสายของคุณธรรมอ่ะ เราไม่ได้ไปซื้อสัตว์เถื่อนมานะ เธอเอามาจากไหนก่อน งง งงสุด โอเค เอ่อ เราจะเลือกผสมหมูกับงูนะ จัดไป ยังมี quest อีกเหรอ เอ้ย จริงดิ คือแบบว่ายังไม่อยากสร้างกรงใหม่เลยอะ เอาตรงๆ เรามาทำฟาร์มกันดีไหม เรามาทำฟาร์มกันก่อน อืม คือยังไงมันก็ต้องจ้างอะ แล้วก็เอ่อ แปลงฟาร์ม เอาสักตรงนี้ สร้างแบบ สร้างไปก่อนอยากรู้มันยังไง โอเคนะ มา การทำฟาร์ม ปลดล็อกการทำฟาร์ม สร้างเครื่องแปรรูปฟาร์ม เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้นจากผักของคุณ อันนี้เดี๋ยวเหรอ อันนี้คือผัก อ่า ผักมาแล้วก็อะไรไม่รู้ แล้วก็มาเหมือนโกดังอะไรสักอย่าง คุณสามารถสร้างโกดังเพื่อเริ่มขายของเหล่านี้และทำกำไร จริงหรือเปล่า ไม่เห็นจะมีอย่างอื่นเพิ่มเลยอะ พืชผล พนักงาน พนักงานนี่คือเรา โอ้โห เราจ้างได้หลายคน มาเราเลือกว่าเราจะ เดี๋ยวนะ มีกำลังเติบโตอยู่ในแปลง ก็คือปลูก ปลูกอะไรที่เราใช้ก่อนใช่ไหม ปลูกอะไรที่เราใช้ก่อน อัน อ่า กระต่ายมีหญ้า มีหญ้ากับแครอท ได้แค่กระต่ายเหรอมั้งเนี่ย <laughs> หรือว่าเราต้องแบ่ง แล้วเราแบ่งเป็นแบบหญ้ากับแครอท สองแปลง แปลงละนิดหน่อยอะไรเงี้ย ไหนๆก็มาอันนี้แล้วเราซื้อก่อน โอเค เอ่อ แก้ไขกรง ทำลายทิ้งเลยละกัน ขอ ที่จะทำใหม่เป็นสองแปลงเล็กๆ ไปไหนละฟาร์ม โอเค ฟาร์มอยู่นี่ก็คือ แปลงหนึ่งเราจะเป็น หญ้า แล้วก็อีกแปลงหนึ่งเราจะเป็น แครอท ไม่สมมาตรอะ ขอความสมมาตรนิดนึง แก้ไขกรงย้าย เอาย้ายรั้วเหรอ ไม่นะ ได้แค่ย้ายรั้วเหรือเนี่ย ทำลายก็ได้ มา ทำลายหลายรอบมาก ดีนะไม่เสียตังค์ อ่าหนึ่งสองสาม สี่อ่าหนึ่งสอง นี่ปะต้องเท่านี้ปะ เออ ความสมมาตรนี้แหละที่ต้องการมันกี่ช่องแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดช่อง มาแล้วก็อันนี้ อู้ อู้ ติดลบ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดเลยเหรอ มียี่สิบหกคนที่ขึ้นรถ bus ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยซื้อนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค แล้วเราก็จะหญ้า หญ้าหนึ่ง แครอทหนึ่ง ใช่แล้ว พนักงานทำสองแปลงไหวไหมอะ น่าจะได้แหละนะ เดี๋ยวโรงนาเรามันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ โรงนามันเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยห้าสิบ ไม่แพง แต่ติดลบอะไรอะไปต้องสามพันเนี่ย อย่าบอกนะไอ้ที่เราแบบลบลบแก้แก้ไอ้นี่ นับด้วยเหรอ สัตว์ใหม่เกิดใหม่ในศูนย์ขยายพันธุ์แล้ว จริงอ่ะ เธอนี่มันรู้ดีจริงๆเลยนะ ส่งกลับ โอเค ส่งกลับแล้วก็ อุ้ย เดี๋ยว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  ห่านเราครบหมดแล้วเหรอ เยี่ยมยอดไปเลยอ่ะ เราเก็บสปีชีส์ครบแล้วว่าสุดยอด งั้นก็เอ่อน้องตุ๋ย น้องตุ๋ยละสินะ งูนี่ยังอีกไกลน้องตุ๋ยก่อน มา คือห่านอะเราครบแล้วใช่ไหม เราต้องเอาไปแลกตัวอะไรไหมอะ อันนี้ใช้กระต่าย อันนี้ใช้งู อันนี้ก็ใช้งู อันนี้ไม่รู้อะใช้หมูหรือเปล่า โอเค เหมือนจะไม่ต้องใช้แล้วนะ ในโซนของห่านนั้น เราก็จะทำการ โอ้แก่แล้ว โอเค แก่แล้วบริจาค เดี๋ยวนะ เลือกได้หลายตัว ตัวแก่บริจาคไปก่อน ไม่ต้องคิดเยอะ โอเค เราก็จะบริจาคสามตัวนี้ โดยมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งร้อย เหรียญ จัดไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกตัว ดู ดูคุมกำเนิดก่อน คุมกำเนิด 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 มีอย่างนี้สองตัว บริจาคไปก่อนตัวหนึ่ง ใช่ คุมกำเนิด โอเค อันนี้คุมกำเนิดแหละ มาเลือก มาเลือกตัวซ้ำนะ มันซอสยังไงอะ ซอสตัวซ้ำยังไงอะ อืม โอเค เรามีตัวนี้สองตัว แต่มันเป็นคู่นะ คู่ผู้ชายผู้หญิง เอาออกไปทั้งคู่เลยไหมล่ะ แล้วก็ โอเค ก็มีตัวนี้ ตัวนี้ที่ซ้ำกัน ตัวนี้กับตัวนี้ เอาไว้ก่อนละกัน แล้วก็กระต่ายอ่ะ กระต่าย บริจาคกระต่ายแก่สองตัว จัดไป เฮ้ย กระต่ายเหลือน้อยกว่าที่คิดนะเนี่ย งูงู งู ตัวนี้เรามีแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวนะ ทำไมมันขาดทุนอีกแล้ววะ ขาดทุนสามร้อยเก้า เอ้ย วันนี้เรายังไม่ได้อะไรเลยนะ เอมมานูเอล ทำแผนที่จีโนมอีก การที่จะใช้เครื่องมือตัดต่อพันธุกรรมของคุณได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คุณจำเป็นจะต้องมีจีโนมขั้นต่ำสองจีโนม ตอนนี้ คุณต้องค้นพบอีกชนิดหนึ่งก่อน แค่รวบรวมสัตว์ให้ได้ขั้นต่ำสิบสายพันธุ์ แล้วนักวิจัยของคุณจะทำงานต่อ เอาสัตว์มาจากที่ไหนก็ได้ ขอแค่ได้ได้มา สร้างแผนที่จีโนมสอง โดยได้รับสัตว์ทั้งหมดสิบสายพันธุ์ อ๋อ อุ้ย งูดำแก่แล้วอะ แต่เรายังไม่มีงูดำเด็กนะ เรายังไม่มีงูดำเด็กเลย เอ้า ตัวนี้มีสองตัวหรือนี่ งั้นก็บริจาคไปก่อน โอเค ไหน จ้าง อ่า นักตัดต่อพันธุกรรมใช่ไหม เอาไว้ก่อน ราคาตั๋วของคุณแพงเกินไป เอ้า แล้วคราวที่แล้วบอกว่าแบบ อะไรเนี่ย งงอะเนี่ย คราวที่แล้วเราก็ว่าสิบเหรียญนะพอแล้ว มา แต้มวิจัยเราแบบว่า ยี่สิบสอง แต้มแหละ ปลูกกะหล่ำปี ถ้าปลูกกะหล่ำปีนี่น่าจะต้อง เอ่อ จ้างคนเพิ่มนะ ปลูกเลย ไหนดูฟาร์มนี้ ฟาร์มเราปลดล็อกอะไรได้อีก โกดังขายสินค้า เรา อุ๊ย เราปลดล็อกได้แล้วเหรอ ยังไม่ได้นี่ เราต้อง เอ่อ ท่อนไม้ก่อนใช่ไหม ท่อนไม้เจ็ด แล้วก็โกดัง โกดังสิบเจ็ด โกดังไม่พอ เอ่อ ของ อ่า อันนี้ อันนี้อะไรนะ ร้านขายลูกโป่ง ร้านขายของกระจุกกระจิกอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยรีดเงินจากผู้ชม ปลดล็อกร้านค้าอีกสามร้านของฝาก เพิ่มการจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตที่ร้านค้าทำให้คนใช้เงินล่วงหน้าได้ ขายลูกโป่งละกัน แต้มวิจัยเก้า ออกแต้มวิจัยเราศูนย์แล้วอะ เมื่อผู้คนติดขัดเรื่องเงิน การมีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ใกล้ๆก็จะทำให้พวกเขาเป็นหนี้ได้ <laughs> ตราบใดที่พวกเขาต้องการ ง่ายเหมือนแม่เหล็กดูดติดตู้เย็น หากมีการใช้จ่ายเรื่อยๆ สวนสัตว์ก็จะเติบโตอีก เกมนี้นี่มันแบบ ไม่ได้มีขาวดำสุดโต่งนะ มันจะมีความ ความเทา ความแบบ เออ โอ้ยมันต้องย้ายอะ ถ้าเราจะเอาร้านลูกโป่งไว้นี้ มาย้าย แล้วก็ ย้ายมานี่ แล้วเราก็อันนี้มาย้ายมานี่ นี่ดูร้านลูกโป่งสิ อู้ ความสุขห้าสิบเลย เยี่ยมไปเลย อ่า ต้นทุนสามร้อยห้าสิบ มันก็น่าจะได้อะนะ เหมือนเมื่อกี้มันขึ้นว่ารถ รถเราไม่พอ หมายถึงสรุปยอดของเมื่อวานอะ แปลว่าเราอาจจะต้อง ซื้อรถเพิ่มก่อน เดี๋ยวลองดูตอนเย็นอีกทีนึง อะไรลูกสัตว์น่ารักใช่ไหมล่ะชอบงูสิ นี่นี่ใช่ หิวก็กินเหนื่อยเอาหิวน้ำก็กินน้ำนะแล้วก็มีที่นั่งให้นั่งเยอะแยะ ถังขยะก็อยู่นี่เป็นไงสะดวกสบายไหมเดินไปปุ๊บเจองู เดี๋ยวมาเดินอะไรตรงนี้เนี่ยเรา อ๋อผู้เพาะพันธุ์สัตว์เหรอ เห็นนะเมื่อกี้มีคนทิ้งขยะลงในนี่เนี่ย ถังขยะก็ไม่ได้ ไม่ได้เต็มซะหน่อย ดูดซับคาร์บอนเนาะถังขยะถุงขยะสองใบแจ้งหนี้ ต่อคิวกันแบบยาวมากอะ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนนะ แต่ตรงนี้คือต่อคิวเยอะมาก บายบาย แออัดเชียว โอ้ได้หนึ่งพัน สามร้อยสิบห้า อ้าวก็ก็ขึ้นรถ bus มาได้หมดนี่นะ ยังไงกันนะ นี่เราเริ่มธุรกิจสวนสัตว์มาสองเดือนแล้วเหรอ เยี่ยมไปเลย